วันนี้มาเดินออกกำลังกายที่สวนสาธารณะนะคะ ระหว่างเดิน ได้เห็นนกฮูกค่ะ นกฮูกเกาะอยู่ที่ปากโพรงอาศัย เพิ่งเคยเจอนกฮูกที่เกาะอยู่ตามธรรมชาติจริงๆ รู้สึกตื่นเต้นและดีใจค่ะ รีบเก็บภาพอิริยาบถต่างๆของเขา เขาจะหันซ้าย หันขวา และมีการไซ้ขนด้วยนะคะ ลืมตาโตๆให้ได้เห็น ดูน่ารักดีค่ะ นี่ค่ะ เขากำลังไซ้ขนของเขาด้วยนะคะ หันไปหันมานะคะ ถ้าไม่สังเกตเราก็จะไม่เห็นเพราะว่าสีขนของเขานะคะ ดูจะมีความกลมกลืนกับโพรงไม้เลยค่ะ นี่คือความน่ารักของนกฮูกนะคะ ดูสิคะ หันไปหันมากับตาโตๆที่น่ารักของเขาค่ะ